สวัสดีครับ วันนี้เรามาว่ายน้ำกันบ้างนะครับ เราอยู่ที่ลอนดอนที่ Aquatic Center นะครับผม เป็นการว่ายน้ำร้อยเมตรหญิงนะครับฟรีสไตล์ แล้วเราก็อยู่ที่ลู่ที่สี่นะครับ เป็นนักว่ายน้ำชาวญี่ปุ่น ชื่อว่าอาโออิอิชิคาวะนะครับ นี่คนนี้ครับอาโออิอิชิคาวะ
This athlete needs a world record to win this event.
แล้วก็มาแล้วครับ เตรียมพร้อมว่ายครับ มาครับเตรียมครับ ไปแล้วครับ ตอนนี้ตีน้ำใต้ตีใต้น้ำแล้วก็ไปครับว่ายว่ายไปว่ายสับซ้ายขวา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 เงี้ยครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยตอนนี้อยู่ที่ห้ารีบไปรีบไปเร็ว ไปครับเดี๋ยวไม่ทันครับต้องตีต้อง ตีตัวใต้น้ำอีกทีหนึ่ง ไปไปแล้วครับตีตัวใต้น้ำแล้วไปต่อ ไปครับตอนนี้ห้าสิบเมตรสุดท้ายครับ ไปแล้วตอนนี้อยู่ที่สามครับ ไปต่อไปต่อไปต่อ ที่สามแล้วที่สองครับตอนนี้ว่ายแบบสุดชีวิตครับ สุดแรงเกิด ไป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  สับสับซ้ายขวาครับซ้ายขวาซ้ายขวาสุดท้ายทันไหมโอ้โหได้ที่สองครับ แม่แพ้ทีมสหรัฐไปนิดเดียว โอ้โห ได้ อันดับดีที่สุดด้วยนะครับผมตอนนี้ แต่เป็นที่สองครับ มาดูภาพช้าครับ มีแบบต้องว่ายใต้น้ำก่อนนะครับ ตามกติกาเขา แล้วก็สับครับ แล้วก็ถึง ห้าสิบ เมตร แล้วก็กลับตัวมาครับ กลับตัวแล้วก็ตีใต้น้ำแล้วสับต่อครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สองครับ สับหนีที่สามเกือบถึงที่หนึ่งครับแหมแต่มันไม่ทันครับ แล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม